พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี คอซิมบี้ ณ ระนอง สมุหเทศาภิบาลมณฑลภูเก็ต มหาอำมาตย์โท พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี คอซิมบี้ ณ ระนอง เป็นข้าราชการชาวไทย ระหว่างเป็นเจ้าเมืองตรัง ได้พัฒนาให้เจริญก้าวหน้า จนกลายเป็นเมืองเกษตรกรรม จึงได้เลื่อนตำแหน่งเป็นสมุหเทศาภิบาล สำเร็จราชการมณฑลภูเก็ต และเป็นผู้ได้รับพระราชทานนามสกุล ณ ระนอง คอซิมบี้ ณ ระนอง เกิดที่จังหวัดระนอง เมื่อวันพุธเดือน 5 ปีมะเส็ง ตรงกับเดือนเมษายน พ.ศ. 2400 เป็นบุตรคนสุดท้องของพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดี คอซูเจียง ณ ระนอง ซึ่งเป็นชาวจีนฮกเกี้ยนที่อพยพมาอยู่เมืองไทยตั้งแต่รัชกาลที่ 3 และนางกิม ณ ระนอง ชื่อซิมบี เป็นภาษาฮกเกี้ยน แปลว่า ผู้มีจิตใจดีงาม เมื่ออายุได้ 9 ปี ได้ติดตามบิดาเดินทางกลับไปประเทศจีน และอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลา 2 ปี ทำให้ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ และได้ดูแลกิจการแทนบิดา ทั้งๆที่ไม่ได้เรียนหนังสือ มีความรู้หนังสือเพียงแค่ลงลายมือชื่อตนได้เท่านั้น แต่มีความสามารถพูดถึง 9 ภาษา บิดาจึงหวังให้สืบทอดกิจการการค้าแทนตน มิได้ประสงค์จะให้รับราชการเลย บิดาถึงแก่กรรม ขณะคอซิมบีอายุได้ 25 ปี พระยารัตนเศรษฐี คอซิมก๊อง ณ ระนอง ผู้เป็นพี่ชาย ต่อมาบรรดาศักดิ์เป็นพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดี สมุหเทศาภิบาลมณฑลชุมพร ได้นำเข้ารับราชการเป็นครั้งแรก โดยเข้าถวายตัวเป็นมหาดเล็ก ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหลวงบริรักษ์โลหะวิสัย ตำแหน่งผู้ช่วยราชการเมืองระนอง ต่อมาได้เลื่อนเป็นผู้ว่าราชการเมืองกระบุรี บรรดาศักดิ์ พระอัสดงคตทิศรักษา ถือศักดินา 3,000 เมื่อปี พ.ศ. 2429 ได้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นพระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี ตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ถือศักดินา 3,000 เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม พ.ศ.
2433 ทั้งนี้เนื่องจากราษฎรชาวตรังได้ยื่นฎีกาถวายความว่าเจ้าเมืองตรังคนก่อน กดขี่ข่มเหงราษฎรทั้งที่สภาพเศรษฐกิจไม่ดี พระยารัษฎานุประดิษฐ์เมื่อรับตำแหน่งเจ้าเมืองตรังได้พัฒนาปรับปรุงสภาพหลายอย่างในเมืองตรังให้เจริญรุ่งเรืองหลายอย่างด้วยกุศโลบายส่วนตัวที่แยบยลเช่นการตัดถนนที่ไม่มีผู้ใดเหมือน รวมทั้งส่งเสริมให้ชาวบ้านกระทำการเกษตรเช่นให้เลี้ยงไก่โดยบอกว่าเจ้าเมืองต้องการไข่ไก่ให้เอากาฝากออกจากต้นไม้โดยบอกว่าเจ้าเมืองต้องการเอาไปทำยาส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกกาแฟ และยางพาราซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของนำยางพารามาปลูกที่ภาคใต้จนกลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญในปัจจุบัน ในด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยได้จัดตั้งกองโปลิศภูธรขึ้นแล้วซื้อเรือกลไฟไว้เป็นพาหนะตรวจลาดตระเวนบังคับให้ทุกบ้านเรือนต้องมีเกราะตีเตือนภัยไว้หน้าบ้านหากบ้านใดได้ยินเสียงเกราะแล้วไม่ตีรับจะมีโทษเป็นต้นพระยารัษฎานุประดิษฐ์มีวิธีการบริหารปกครองแบบไม่มีใครเหมือนโดยใช้หลักเมตตาเหมือนพ่อที่มีต่อลูกเช่นผู้ใดไม่ปฏิบัติตามนโยบายก็จะถูกลงโทษอย่างหนักแต่การลงโทษนั้นให้เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่คนผู้นั้นเช่นให้ไปทำนาเป็นต้นชาวบ้านถือมีดพร้าผ่านก็จะขอดูถ้าพบว่าขึ้นสนิมก็จะดุกล่าวตักเตือนแม้แต่ข้าราชการก็อาจจะถูกตีศีรษะได้ต่อหน้าธารกำนัลถ้าทำผิดหรือแม้กระทั่งดูแลให้ชาวบ้านสวมเสื้อเวลาออกจากบ้าน พระยารัษฎานุประดิษฐ์ดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองตรังนาน 11 ปี ในปี พ.ศ. 2444 ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นสมุหเทศาภิบาลมณฑลภูเก็ต รับผิดชอบดูแลหัวเมืองตะวันตกตั้งแต่ภูเก็ต ตรัง กระบี่ พังงา ตะกั่วป่า ระนอง และสตูล มีผลงานเป็นที่เลื่องลือไปถึงหัวเมืองมาลายูและปีนัง จนถึงสมัยรัชกาลที่ 6 ได้ทรงแต่งตั้งให้เป็นองคมนตรี แต่พระยารัษฎานุประดิษฐ์ได้ปฏิเสธ จึงได้ทรงแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงเกษตราธิการ ซึ่งพระยารัษฎานุประดิษฐ์เองก็ได้ปฏิเสธไปอีกอย่างนิ่มนวล โดยขอเป็นเพียงสมุหเทศาภิบาลมณฑลภูเก็ตเช่นเดิมต่อไป จากนั้นจึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานสายสะพายช้างเผือกชั้นที่หนึ่ง และทรงถือว่าพระยารัษฎานุประดิษฐ์เป็นพระสหายสามารถห้อยกระบี่เข้าเฝ้า โดยพระบรมราชานุญาตเป็นพิเศษ พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 10 เมษายน พ.ศ. 2456 ณ บ้านจักรพงษ์ปีนัง ด้วยสาเหตุเจ็บป่วยจากการถูกคนสนิทยิง พร้อมกับพระสกลสถานพิทักษ์ คอยู่เกียรติ ณ ระนองหลานชาย ที่ท่าเทียบเรือกันตัง เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2456 สิริอายุได้ 56 ปี เมื่อถึงแก่อนิจกรรม หลวงบริรักษ์โลหะวิสัยบุตรชาย ได้รับหนังสือแสดงความเสียใจจากบุคคลต่างๆ รวมถึงสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าดิษฐวรกุมาร กรมพระยาดำรงราชานุภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระราชโทรเลขจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีใจความว่า เรามีความเศร้าสลดอย่างยิ่ง ในอนิจกรรมของบิดาเจ้า ผู้ซึ่งเรายกย่องอย่างสูง ไม่เฉพาะที่เป็นข้าราชการเท่านั้น แต่ยังถือว่าเป็นเพื่อนผู้หนึ่ง ซึ่งเราเศร้าสลดที่ต้องสูญเสียไปเช่นนั้น จึงรับความเศร้าสลดและเห็นใจอย่างแท้จริงจากเราด้วย ในวันที่ 11 เมษายน พ.ศ. 2456 หนังสือพิมพ์ สเตรทเอโก และหนังสือพิมพ์ ปีนังกาเซ็ต ตีพิมพ์ในปีนัง ได้ลงบทความไว้อาลัยต่อการจากไปของพระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี พร้อมทั้งยกย่องว่าเป็นสมุหเทศาภิบาลที่ยอดเยี่ยมมาก ยากจะหาผู้ใดเสมอเหมือนทั้งในอดีตและอนาคต วันที่ 20 พฤษภาคม พ.ศ. 2456 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พระยามหาอมาตยาธิบดี เสง วิระยะสิริ รองเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย และคณะบุคคล เชิญพวงมาลา เครื่องขมาศพ และเครื่องเกียรติยศ ไปพระราชทานศพ พระยารัษฎานุประดิษฐ์ ในการฝังศพที่จัดขึ้นที่เมืองระนอง ในวันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ.
2456 ปัจจุบันอนุสาวรีย์ของพระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี ตั้งอยู่ที่สวนสาธารณะเทศบาลนครตรัง ห่างจากใจกลางเมืองประมาณ 1 กิโลเมตร และอยู่บนเขาลัง จังหวัดภูเก็ต อนึ่ง นามสกุล ณ ระนอง เป็นนามสกุลพระราชทานลำดับที่ 2345 พระราชทานให้แก่อำมาตย์เอก พระยารัตนเศรษฐี ยู่หงี ผู้ว่าราชการเมืองระนอง หลานพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดี คอซูเจียง พระยาระนองคนแรก